ผู้คุมเกม เป็นเจ้าของแล้ว ทำไมมันยังลำบาก มีเพื่อนที่เก่งๆหลายคนออกมาทำธุรกิจส่วนตัวแล้วยังไม่ค่อยประสบความสำเร็จ ยังต้องทำงานหนักแบบเอาตัวเข้าแลก ห้ามป่วย ห้ามขาด ห้ามลา ห้ามตาย วันไหนหายไปไม่เข้าบริษัท ทั้งบริษัทเหมือนรถน้ำมันหมดเอาเฉยๆ สุดท้ายกลายเป็นคนทุกข์หนัก จะเลิกบริษัทส่วนตัวแล้วกลับไปเป็นมนุษย์เงินเดือนก็ไม่ได้ เพราะมีลูกน้องหลายชีวิตต้องดูแล แต่ทำแล้วก็ไม่ได้สบายอย่างที่คิด แทนที่จะได้เป็นนาย กลับกลายเป็นลูกน้อง มากลายเป็นนายแทนเรา มีคุณมีเพื่อนแบบนี้บ้างหรือเปล่า และสงสัยหรือไม่ว่าทำไมชีวิตเขาถึงเป็นแบบนั้น ในโลกนี้มีเจ้าของกิจการอยู่สามประเภทที่อยากให้คุณเข้าใจถึงความแตกต่าง คนคิดเก่ง คนทำเก่ง และคนบริหารจัดการเก่ง จริงอยู่ เราถูกสอนกันมาว่า คนจะเป็นเจ้าของธุรกิจนั้นต้องคิด เข้าใจ และทำเป็นทุกอย่าง แต่การเข้าใจกับทำเป็นนั้น ไม่ได้หมายความว่าเจ้าของต้องเอาเวลาไปทำทุกอย่างเอง นี่คือสิ่งที่เจ้าของธุรกิจส่วนใหญ่ยังพลาดกันอยู่มาก เพราะทุกคนกลัวงานออกมาไม่ดี กลัวรั่วไหล และอีกสารพัด เลยกลายเป็นเอาเวลาทั้งวันมานั่งทำงานธรรมดา เหมือนเอาเวลาของผู้จัดการมานั่งทำงานเสมียน แทนที่จะเอาเวลาไปสร้างมูลค่าอะไรที่มากกว่า เมื่อชีวิตเป็นแบบนี้แล้ว งานที่ไหนมันจะเดินหน้า คนที่จะเป็นเจ้าของธุรกิจได้ดี คือคนที่เป็นผู้คุมเกมชั้นดี มีทักษะในการบริหารจัดการเป็นเลิศ เพราะนักบริหารจะรู้ว่างานที่ต้องทำด้วยตัวเองมีอะไรบ้าง และงานไหนควรจะให้ใครทำ อันไหนต้องทำก่อนหลัง รวมถึงการคัดเลือกและมอบหมายให้คนมารับงานแต่ละอย่างจะถูกวางลำดับไว้อย่างมีแบบแผน คนบริหารจัดการเก่งนั้น สามารถแม้กระทั่งว่างานไหนหาใครมาคิดแทนแล้วให้ใครไปทำต่อ โดยที่ตัวเองแทบไม่ต้องไปยุ่งวุ่นวายอะไรมากนัก คล้ายกับคนเล่นหมากรุกเก่งๆ จะกินฝ่ายตรงข้ามเอาแบบค่อยๆปิดล้อมวางหมากแต่ละขั้น การที่คุณเอาเวลาไปทำทุกอย่างเองเสร็จไปได้อย่างหนึ่ง คุณก็ย่อมดีใจและภูมิใจมาก เหมือนเด็กเล่นหมากรุกที่กินเบี้ยฝั่งตรงข้ามได้ตัวหนึ่ง แล้วดีใจบ้านแทบแตก แต่อาจจะลืมนึกไปว่ายังมีงานอีกร้อยกว่าอย่างที่มีตัวหมากรุกอีกเต็มกระดานรออยู่ ถ้าอยากประสบความสำเร็จในฐานะเจ้าของธุรกิจ คุณต้องปรับความคิดและวิธีทำงานใหม่ โดยเริ่มจากตัวคุณเองก่อน พยายามย้ายตัวเองจากผู้ทำเก่ง มาเป็นนักบริหารจัดการที่เก่ง โดยเร่งพัฒนาทักษะ ห้า อย่างของการเป็นเจ้าของกิจการดังนี้ หนึ่ง จ่ายงานเก่ง แม้ว่าคุณจะถือหุ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ไม่ได้หมายความว่าคุณต้องทำทุกอย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ คนเดียว จริงอยู่ที่คุณสามารถยืนระยะทุ่มเทให้กับบริษัทของคุณ สี่สิบ ชั่วโมง ห้า วันเต็มต่อสัปดาห์ แต่คุณไม่ควรทำแบบนั้นนานติดกันจนเป็นนิสัย คุณควรลงทุนจ้างคนที่เก่งกว่ามาช่วย และเอาเวลานั้นไปสร้างโอกาสสร้างคุณค่าอย่างอื่นให้ธุรกิจ และแบ่งเวลาส่วนหนึ่งของคุณมาสอนงาน ถ่ายทอดทักษะให้ทีมทำให้ดีเหมือนคุณทำเอง สิ่งสำคัญที่สุดคือ คุณต้องกล้าเชื่อและไว้วางใจลูกน้อง เพราะพวกเขาจะมาแบ่งเบาภาระงานที่แสนจะวุ่นวายในแต่ละวันออกไปจากคุณ ช่วยให้คุณมีเวลาไปใช้ในเรื่องสำคัญอื่นๆ เช่นกัน สอง ลอยตัวเป็น คนเป็นเจ้าของ อย่าไปควบคุมงานประจำวันทุกเรื่อง การปล่อยให้ตัวคุณเองเกี่ยวข้อง หรือรวมการตัดสินใจทั้งหมดทุกสิ่งอย่างในบริษัท เป็นการถ่วงความเจริญของบริษัทอย่างมาก นอกจากจะทำให้คนทำงานด้วยความอึดอัดแล้ว ความลำบากใจนี้ยังกลายเป็นภาพลักษณ์ที่ไม่ดีในสายตาของลูกค้าอีกด้วย จงจ้างคนที่เหมาะสมมาทำงาน และให้อำนาจในการตัดสินใจภายใต้ขอบเขตงานที่เขาได้รับมอบหมาย ปล่อยให้เกิดเรื่องผิดพลาดบ้าง ก็ถือว่าเป็นการเรียนรู้ สาม มองไปที่อนาคตเท่านั้น ใช้เวลากับเป้าหมายข้างหน้า และการสร้างโอกาสในอนาคตมากกว่าง่วนกับการแก้ปัญหาปัจจุบัน คนที่เป็น Entrepreneur หรือ Strategic Thinker จะเหมือนกันอยู่อย่างหนึ่งคือ มองอะไรยาวๆ กำหนดเป้าหมายและวางรายการของสิ่งที่ต้องทำเพื่อให้ไปถึงเป้าหมายตรงนั้น ปัญหาที่เกิดขึ้นมีแล้วย่อมมีที่มาที่ไป ยิ่งปัญหาใหญ่และเรื้อรัง การแก้ไขยิ่งยาก ตัดทิ้งแล้วไปสร้างโอกาสใหม่ดูจะเป็นเรื่องที่ง่ายกว่า สี่ เลือกงานเป็น อย่าเสียเวลากับงานที่ไม่มีความจำเป็นต้องลงไปทำด้วยตัวเอง อะไรที่เราจ้างได้ให้จ้าง เพื่อจะได้เอาเวลาไปทำอย่างอื่นที่สำคัญกว่า ห้า ต้องกล้ารับผลที่จะเกิดขึ้น อย่ากลัวหรือกังวลกับสิ่งที่ยังไม่เกิด เมื่อตัดสินใจที่จะทำมาแต่แรกแล้ว ก็จงเดินหน้าให้สุด อย่าทิ้งครึ่งๆกลางๆ เพราะนอกจากจะทำให้ทีมเสียขวัญและขาดความมั่นใจในตัวผู้นำแล้ว ยังเป็นการเสียโอกาสอย่างยิ่ง ทั้งในด้านธุรกิจ และการได้เรียนรู้จากการทำจริง ถ้าอยากประสบความสำเร็จในฐานะเจ้าของธุรกิจ คุณต้องปรับความคิดและวิธีทำงานใหม่ โดยขอให้เริ่มแก้จากตัวเราเองก่อน เพราะเจ้าของคือผู้ชี้ชะตาและกำหนดทิศทางของธุรกิจ ถ้าผู้นำบริหารจัดการทุกอย่างได้ดี ลูกทีมที่เหลือก็พร้อมจะลุยไปกับคุณด้วยเช่นกัน และรับรองว่าความสำเร็จอยู่ไม่ไกลแน่นอน